วันนี้ภูมิ spoil ก่อนเลยกับละครไฟน้ำค้าง
เออยังไงยัง นี่เลย
วันนี้รับรองมีเรื่องพีคเกิดขึ้นแน่นอนพี่นิว
ว้าวทำไมล่ะฮะเนี่ย
ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยรวมทั้งปมปัญหาต่างๆในครอบครัวของพระเอกด้วย
ครับ
ระหว่างพีมและพีทครับผม ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพี่น้องเนี่ยเริ่มตึงๆกันละ เพราะว่าพีทเนี่ยเขาอยากจะพิสูจน์ความสามารถในการทำงานที่บริษัท
อืม ครับ
เขาก็เลยเข้ามาขอช่วยทำงาน รวมทั้งยังมีเรื่องหัวใจเข้ามาเกี่ยวด้วยครับพี่นิว
อันนี้แหละสำคัญเลยครับผมงานนี้นะครับเราเจอกับเลโอ พีรพันธ์นะฮะก็เลยขอเมาส์กับเขาซะหน่อยนึงเลโอบอกว่าพี่ยูโรเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆเลยนะครับแนะนำเรื่องการแสดงได้เยอะมากๆโดยเฉพาะเวลาที่เข้าฉากทะเลาะกันทีไรเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายูโรช่วยเยอะและเขาเองก็แอบเกรงอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมเอาไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยฮะ
ว้าว อ่า
<laughs> หลังๆเริ่มต่อยเพราะเขาทำทำคนรักเราเสียใจอ่ะตอนแรก ๆ คือ พี่แกเป็นพระเอกเนาะเราเป็นน้องใหม่ เก่งทุกคนโอเก่งทุกคนเลยถามพี่ๆทุกคนฝากให้กำลังใจน้องพีทด้วยนะครับผม ให้ความรักกับเด็กคนนี้หน่อย
อย่าลืมนะครับไฟน้ำค้างคืนนี้
ครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ